เอียดได้ค้นพบสูตรลับของแมคโดนัลล์และบอกเลยว่าพวกเขาไม่ได้ขายแค่แฮมเบอร์เกอร์ ธุรกิจของแมคโดนัลล์เป็นระบบที่ยอดเยี่ยมมาก คนที่อยู่บนยอดสุดของระบบนี้คือคนที่ทำเงินได้มากที่สุด และคุณเองก็สามารถทำได้เช่นกัน ลองคิดดูสิ เจ้าของแมคโดนัลล์ทำรายได้สูงถึง 224 ล้านบาทต่อวัน แต่คุณคิดว่าเขาต้องขายแฮมเบอร์เกอร์เองสักกี่ชิ้น คำตอบคือไม่มีเลย เพราะเขาอยู่ในธุรกิจการขายแฟรนไชส์และเขาเข้าใจว่าการทำซ้ำ duplication คือกุญแจสำคัญของการสร้างความมั่งคั่ง ผู้ซื้อแฟรนไชส์ต้องลงทุน 68 ล้านบาทต่อสาขา แต่ละสาขาทำรายได้เฉลี่ยประมาณ 5 ล้านบาทต่อปี ถ้าผู้ซื้อแฟรนไชส์อยากเพิ่มรายได้เป็น 10 ล้านบาทต่อปี พวกเขาก็ต้องลงทุนเพิ่มอีกสาขา แต่คนที่ชนะจริงๆ ในเกมนี้ก็คือ บริษัทแมคโดนัลล์ไม่ใช่แฟรนไชส์ซีเพราะแฟรนไชส์ซีแค่ทำงานให้แมคโดนัลล์เท่านั้น แล้วทางเลือกของคุณล่ะ ในยุคดิจิทัลแบบนี้ คุณสามารถสร้างเครือข่ายออนไลน์ของตัวเองได้ ระบบนี้จะช่วยให้สร้างรายได้ที่มั่นคง และเพิ่มขึ้นได้ง่าย ขยายธุรกิจได้เร็วขึ้น และต้นทุนต่ำกว่า นี่คือระบบที่ทุกคนชนะทั้งเจ้าของและผู้ร่วมธุรกิจ ถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตและสร้างธุรกิจที่มั่นคง เอียดพร้อมช่วยคุณเริ่มต้นวันนี้ โอกาสใหม่อยู่ตรงนี้ละ คุณจะคว้ามันไว้ไหม ธุรกิจเครือข่ายออนไลน์เป็นกุญแจสำคัญสู่ความมั่งคั่งที่ทุกคนรอคอย